เนี่ย
กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะทุกคนกราบสวัสดีค่ะ
ลงมา
นะคะ กราบสวัสดี FC ที่น่ารักของน้องเฟิร์นนะคะสวัสดีค่ะ นะคะเราก็มาเจอกันในเช้านี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีนะคะ แม่ชาติ บ้านมึงเหรอคะ นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีทุกคนค่ะ นะคะกราบสวัสดีทุกคนนะคะกราบสวัสดีนะคะอย่างยิ่งเลยค่ะ นะคะ ขา
สวัสดีครับ
นะคะกราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะครับกราบสวัสดีทุกคนเลย อ้าวแล้วทำไม ไม่ทาขาล่ะ นะคะสวัสดีนะคะ นะคะรับขึ้นไลฟ์หน่อยได้ค่ะ นะคะเดี๋ยวทากันแดดแป๊บหนึ่ง ทากันแดดแป๊บหนึ่งค่ะ นะคะ81คนกับสวัสดีนะคะกับสวัสดีค่ะ นะคะเดี๋ยวทาครีมกันแดดแป๊บหนึ่ง โอเค
เอามาก็ได้เก็บ
แล้วก็ใส่น้ำมันใส่ผม ไม่ต้องบีบเยอะนะ นะคะกราบสวัสดีค่ะผิวแม่ดูผ่อง นี่รูปตรงนี้ นะคะกราบสวัสดีนะคะใส่แล้วใช่ไหม
เสร็จหมดยัง ใส่ตัวไหนอีก
ไม่ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ค่ะ นะคะ60คน นะคะ สามีเหรอ นะคะใครอยากจะขึ้น PK ก็ขึ้นมาโอ๊ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ นะคะ59ท่านกราบสวัสดีค่ะ นะคะ เจออีฉัน นะคะชั้นต่ำบ้านแม่มึงค่ะ นะคะ อีมาริสานะคะ ชั้นต่ำบ้านแม่มึงค่ะนะ เอาอีเฮียนี่ไปไว้สายค่ายก่อน นะฮะอ่ะ นะคะเมื่อคืนไปไหนมาน้องเฟิร์นแม่ทำไมทุกวันนี้สวยจังหน้าขาวจังครับ นะคะสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ นะคะ ยังอยู่อีกเหรอ อ้าวแล้วมึงยังอยู่อีกเหรอ นะคะวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอไม่ค่ะแม่ใช้ครีมอะไร โสดไหมครับขอบคุณนะคะน้องกัญญาขอบคุณมากนะคะกัญญาสวัสดีนะลูกนะสวัสดีค่ะนะคะใครอยากจะขึ้น PK ขึ้นมาค่ะนะคะ ขึ้นมาได้เลย นะคะ กดจอเท่ากับบล็อก ใช่ในเมื่อปากไม่ดีก็นะ ในเมื่อจิตใจต่ำก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมค่ะ นะคะ53คนสวัสดีค่ะน้องเฟนต้าสวัสดีนะคะไม่รู้จะเอาไว้ทำไมค่ะ นะคะ53คนสวัสดีค่ะน้องเฟนต้าสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากเลย
แม
สวัสดี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอศกรีมอยากคุยกับน้องเฟิร์นแต่ทำงานอยู่
แม่สวัสดี
ก็สามารถคุยได้นะคะ
แม่สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลย
แม
สวัสดี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอศกรีมอยากคุยกับน้องเฟิร์นแต่ทำงานอยู่
แม่สวัสดี
ก็สามารถคุยได้นะคะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะน้องกัญญาสวัสดีค่ะ อยากคุยกับน้องเฟิร์นแต่ทำงานอยู่
แม่เจ้าหลวงกลับยังคะแม่
อย่าง นะคะ50คนสวัสดีค่ะ
สวัสดี
อุ๊ยสวัสดีค่ะเจ้าหลวงเอก
อ่ะ ขอบคุณมากเลย
แม
สวัสดี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอศกรีมอยากคุยกับน้องเฟิร์นแต่ทำงานอยู่
แม่สวัสดี
ก็สามารถคุยได้นะคะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะน้องกัญญาสวัสดีค่ะ อยากคุยกับน้องเฟิร์นแต่ทำงานอยู่
แม่เจ้าหลวงกลับยังคะแม่
อย่าง นะคะ50คนสวัสดีค่ะ
อุ๊ยสวัสดีค่ะเจ้าหลวงเอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ นะคะ ก็ดันเดินเข้ามา โนโนโนไปเอาเก้าอี้โนมานั่ง
แม่อย่าวีนเช้าเช้า
นะคะก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกท่านสวัสดี คุณ user นะคะ
แม่สวยจังวันนี้
วีนแต่หัวเช้า นะคะต้องวีนแต่หัวเช้าของบ้าบ้านะ
แม่สวยจังเลยวัน แม่สวยจังเลยวันนี้
แม่ก็เป็นปกติของแม่อยู่แล้วกันยาเวลาขึ้นไลฟ์กันยาไม่เห็นเหรอว่าทุกครั้งที่ขึ้นไลฟ์อ่ะก็จะมีการอาบน้ำมาก่อน
ขึ้นไรแม่ก็สวยทุกวันต่อให้แม่ไม่อาบแม่ก็สวย
นะคะวีนหัวเช้า
ว้าย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะใครที่อยากจะขึ้น PK ก็กด ขอกล้องมา 6คนกับสวัสดีนะคะกับสวัสดีค่ะ นะคะใครอยากจะขอเพลงอะไรขอมาได้เลยนะคะตื่นเช้าไปไหนแม่ ตื่นเช้าไปไหนเหรอ ก็ยังไม่ได้ไปไหนก็อยู่ที่นี่แหละ นะคะ10คนแล้วกับสวัสดีค่ะนะคะเข้ากันมาเร็วๆช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะใครที่ว่ามาแล้วนะคะก็เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ นะคะ15คนแล้วสวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจ นะคะใครที่ว่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะผัวนอนเหรอแม่ นะคะไม่ได้นอนค่ะ นะคะใครที่เข้ามาแล้วก็เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะแล้วก็นะคะอย่าลืมนะคะกดหัวใจรัวๆมาหน่อย นะคะ38คนกับสวัสดีค่ะแล้วก็ใครอยากจะขอเพลงอะไรก็ขอมาได้เลยนะคะใครอยากจะขึ้น PK ขึ้น PK เข้ามาขอเลขบัญชีหน่อย ยังตามดูคลิปเก่าๆสมัยก่อนอยู่แม่ แม่ใช้ครีมอะไร ก็ใช้ครีมของคุณหมอที่คลินิกอะค่ะ นะคะ พี่ลีบวชไม่ขอเพลง พี่ไข่นุ้ยพี่ไม่ได้บวชค่ะ นะคะ นะคะใครอยากจะขึ้น PK ขึ้นมานะคะ นะคะเชิญไปแล้ว3คนสวัสดีนะคะเข้ามาแล้วช่วยนะคะ อย่าลืมนะคะ51คน นะคะช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะคนสวยคุณหญิงกล้วยสวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีคุณหญิงกล้วยด้วยนะคะ53คนสวัสดีค่ะ นะคะ ปักหมุดเบอร์โฟนอินหน่อยค่ะ นะคะ ปักไม่ได้นะคะปักไม่ได้ค่ะ นะคะปักไม่ได้นะคะคุณหญิงกล้วย เรียกชื่อหนูหน่อย นะคะคุณหญิงกล้วยขอบคุณมากค่ะคุณปัณภัสสวัสดีค่ะ52คนสวัสดีนะคะ คุณหญิงกล้วยขอบคุณทำงานอยู่ครับน้องเฟิร์น ก็อยากจะคุยด้วยพออยากคุยด้วยก็ทำงานก็เป็นกำลังใจให้ในวันทำงานนะคะคุณหญิงกล้วยขอบคุณมากค่ะนะคะ42แม่อ่านเม้นแบบนี้น่ารัก นะคะ แม่ลีตื่นเช้ามากครับน้องปัณภัสสวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีน้องปัณภัสนะคะสวัสดีนะคะ นะคะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ เปิดการมองเห็นด้วยนะคะ แม่สาวจัง นะคะ ช่วงนี้ นะคะคุณกล้วยพักก่อนจะลูกนะคะพักก่อนนะคะคุณหญิงกล้วยนะคะศพไม่มีการหายศพไม่มีการไปไหนค่ะ นะคะ23ท่านกับสวัสดีนะคะ เมื่อคืนดูแม่ไลฟ์ดึกเลยสวัสดีค่ะ นะคะวันนี้ไปเที่ยวไหนไหมครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนค่ะ นะคะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย นะ วันนี้แต่งตัวมาเพื่อรอทุกคนนะคะ น้องเคนนะคะกูไม่มีบังค่ะน้องเฟิร์นก็คือน้องเฟิร์นค่ะไอเคน นะคะ31คนกับสวัสดีค่ะ นะคะ ไหนแฟนคะ แฟนไม่มีค่ะ นะคะแฟนไม่มี แม่โดนแกงแต่เช้า ใช่ นะคะกราบสวัสดีนะคะ34คน
สวัสดีครับน้องเฟิร์นครับ
ค่ะแม่หญิงลีไม่มีนะคะมีแต่น้องเฟิร์นค่ะ
โอเค โอเคครับน้องเฟิร์น28ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเพลงแรกที่คุณยินดีอยากจะฟังอยากจะขอเพลงอะไรคะ
ขอเพลง ขอเพลงเก่าได้ไหมครับ
เพลงอะไรอ่ะ ฝนตก อ้าวตกลงว่าขอเพลงอะไรคะ
ขอเพลงโบลักสีดำได้ไหมครับ ขอเพลงโบลักสีดำครับ
โบลักสีดำ
ใช่ครับไม่ได้ฟังแม่ร้องนานแล้วครับ
โบลักสีดำ โบลักสีดำนะ แป๊บหนึ่ง โบรักสีดำ ทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงโบรักสีดำกันค่ะ นะฮะ
น้องเฟิร์นทานข้าวยังครับ
ยังค่ะ โบรักสีดำ
ที่ PTT Station แจกน้ำเยอะมาก
นะฮะอ่ะ
นี่น้ำมันสายประหยัด Extra Safe นี่น้ำมันสาย
น้องเฟิร์นต้องเต้นด้วยนะครับ
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่โร ที่มีของขวัญให้มาเป็นภาชนะกับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสน้อยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งกลม เหลือบซ้ายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากกัน วันออกพรรษา ผ่านมาและสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าเลยลืมดอกฟักทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ เรื่องขมันสิสัญญาบอกว่าเรื่องขมันสิสัญญาบอกว่าออกภาษาอยู่แล้วจะขอดอกแต่งงานเรื่องงานถึงเรารักสีดำ
แต่ครอบครัวสำเนาสำนวนหัวอยู่ฟังแล้วเสียงยังแล้วและ
ติดอยู่เรื่องอยู่เสียงแว่วๆและติดอยู่เรื่องอยู่
ที่บอกให้หูเป็นวันน้องเสียใจผูกรักไว้ด้วยโบรักที่น้องเคย รถจะออกเพื่อใส่จนใช้นั้น ถึงวันรักไม่ใช่มาเมื่อไม่เห็นหน้าเหมือนว่า
น้ำมันยันยาก็ไม่เห็นหน้าหรือว่าความฝัน
จะมอง
มองหนุ่มใน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น
หนุ่มรักไม้ผูกพันแต่ว่าฉันไม่ลืมสายตา
หนุ่มรักพาผูกพันแต่ว่าฉันไม่ลืมสายตาว่าน้องยิงที่จริงน้องไม่ยิงหรอกนะ
ใครรัก
ด้วยใจเขา รักมันไม่เสื่อมศรัทธา
มันไม่เสื่อมศรัทธา ลืมจำและคำมั่นสัญญาตราบชีวานี้ยังจดจำมองดู
ลืมคำและคำมั่นสัญญาตราบที่ว่านี้ยังไม่จำ โบผูกผม
เป็น
เป็นโบโบสีชมพู แต่โบผูกใจหนู ทำไมเลยเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้รักแท้แต่เราไม่จำ
เพียง
ยังเลยทำ
ของสัญญาแต่หา
ของยาแต่หาไม่เจอ
คนค่อยเออละมือหาว่าเว คนค่อยเออละมือหาว่าเว ปลุกใจแน่บัดยามคิดหอหน้าที่ไปละทาอยู่ใสนอนบ่ได้ใครรักมันกินน้ำตะรินตกหมอนแล้วบ่อนนอนเปือนจากเดือนเลื่อนไปเป็นปี
เดือนมาเป็นปี
สิ่งที่ก็ไม่มีความหวัง
จากนี้ก็ไม่มีความหวัง รักซ้อนรังแต่ผ้าเช็ดหน้าก็ยัง ลูกว่าใจผูกพันยอมแต่เนื้อหมูโตช้ำเลือดเดิน
หัวใจปักลางหัวใจกูดูช้ำ
ของฝากจากเขาให้เราให้รักพอใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสนใจ
ถ้าคนความเจ็บความช้ำถ้าคนมีความเจ็บความช้ำบ่รักที่ดำทั้งน้องมาวนส่งกันทักน้องลุกให้เกียงเสียงว่าบ่จะจำน้องมันสั่นคนโซตัวใจรักของลงของปล่อยหัวใจ คุณ
นะคะ22คนสวัสดีค่ะ นะคะอยู่กันต่อค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะบอส
อ่ะ
โควต้าของพวกเขาคืออะไร
นะคะ
20,000ค่ะ
แล้วของพวกเราล่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
สูงสุด 50,000 บาท
ผมแนะนำเพิ่มอีกหนึ่งอย่างคือต้องสมัครสินเชื่อในเวลา
นะคะคุณยินดีขอบคุณมาก อ่ะเอาเพลงอะไรอีกคะ
แม่มี FC เขาอยากคุยกับแม่ครับ
ก็ให้เขาขอกล้องขึ้นมา รักแม่มากขอบคุณค่ะใครอยากคุยก็นะคะ ขอกล้องมานะคะกับผีไข่หนุ่ยค่ะ ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุย รักพี่ไข่นุยคนเดียวนะพี่ พี่หมูก็สู้ก็ช่วงพี่เท่งพี่หลวงบางหลอกบางลีคนอื่นมากมีไม่เคยสนใจ
รอมา
มาเลเลตา เสนอข้าวของเงินทองมาให้ วันก่อนในหัวดูตัวแล้วชอบก็มอบของขวัญรถคันยาวใหญ่แต่เป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ มีเสียรายได้มาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต น้ำใสหาดสวยเสด็จเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน หมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกกันชื่อลือลั่น ปากกาดังสวยหินทามใจขาวอ่าวไทยเรานั้นเสียเงินน้ำอ่อนทุกวันแต่ฉันไม่ไปกับใครสักที
ไม่เคย
รักใครเท่าพี่ไข่นุย แฟนเกาะสมุยยังลืมเลยพี่ ใครอื่นเป็นล้อมันชอบไม่ผ่านน้องใฝ่น้องฟันก็เพียงแต่พี่ไข่นุ้ยคนนี้คือยอดดวงใจ มีเสียรายได้มาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต น้ำใสหาดสวยเสด็จเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน หมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อลือลั่น ปากกาดังสวยหินห้ามใสขาวอ่าวไทยเรานั้นเสียเงินน้ำมาอ่อนทุกวันแต่ฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่โดย แฟนเกาะสมุยยังลืมเลยพี่ ใครอื่นเป็นล้อมันจอไม่ผ่านน้องใฝ่น้องฟันก็เพียงแต่พี่ไข่นุ้ยคนนี้คือยอดดวงใจ นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
แม่มีคนขอเพลงคนล่าฝันของคาราบาวครับ
นะคะ อะไรนะ
มีคุณโคลัมเบียครับขอเพลงคนล่าฝันของคาราบาวครับ
คนล่าฝัน นะคะ เอาแบบนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงของคุณนกให้ฟังหนึ่งบทเพลงแล้วก็ต่อด้วยคนล่าฝัน เพลงเศร้าแบบนี้คือชอบมากเลย
แม่อกหักเหรอครับ
แล้วอาร์มไปไหนกาฟิลไปไหนเนี่ยมานานยังมานานแล้วค่ะ แม่จ๋าน้ำตาลูกไหล เพราะไปเชื่อเขาเมามัว อกหักแล้วจึงรู้ตัว ว่าดีว่าชั่วอย่างไร คือคมแล้วสงสารมา พร้อมกับ น้ำตาที่ไหล แม่จ๋าแม่ต้องอภัย อย่าได้ซ้ำเติมลูกเลย กราบลงต้องตักแม่ บอกแม่ว่าเจ็บแม่เอ้ย ไม่ฟังคำสอนสั่งเลย รักเขาหน้ามืดตามัว ผ่านมาให้แม่ปลอบใจ ผ่านไปลูกเพลอลืมตัว บทเรียนได้รับชั่วชั่ว เจ็บจนเสียเกินคำใจ กราบลงต้องตักแม่ บอกแม่ว่าเจ็บแม่เอ้ย ไม่ฟังคำสอนสั่งเลย รักเขาหน้ามืดตามัว ผ่านมาให้แม่ปลอบใจ ผ่านไปลูกเลอลืมตัว บทเรียนได้รับชัวชัว เจ็บจนเสียเกินทำใจ บทเรียนได้รับชัวชัว เจ็บจนเสียเกินทำใจ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ19คน 19ท่าน อ่ะ นะคะ คุณอินดี้เรามาเราหยุดร้องเพลงแล้วก็มาคุยกันดีกว่า
ดูแลผิวด้วยกันแดดที่มีแอนตี้
นะคะ สงสารหูตัวแม่ ไม่ต้องสงสารหรอกค่ะหูอ่ะ คุณอินดี้มีอะไรจะพูดอีกไหมคะ วันนี้ท่านผู้ชมของฉันไปไหนหมดคะ นะคะ ก็เดี๋ยว อินดี้อยู่ไหมคะ อินดี้จ๋า แล้วไหนกาฟิลไหนอาร์มเนี่ย22คนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนเท่านั้น